สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเมย์ในช่อง May's World นะคะ คลิปนี้นะเมย์ก็จะมาสาธิตวิธีการทำแพทเทิร์นกระโปรงตัวนี้นะเพื่อนๆทำไม่ยากค่ะ แต่ต้องทำแพทเทิร์นให้เข้ารูปสวยนะคะ ไปดูวิธีการทำแพทเทิร์นกระโปรงตัวนี้เลยค่ะ เอากระดาษแพทเทิร์นขึ้นมานะคะ เส้นขวามือตรงนี้นะริมกระดาษเมย์ให้เป็นเส้นเอว เส้นนี้เมย์เป็นกลางหน้านะคะเพื่อนๆ ตรงเอว ขวามือนะ ขอบกระดาษตรงเอวขวามือ วัดลงมาค่ะ 10 เซนเป็นสะโพกบน 20 เซนเป็นสะโพกล่าง หรือว่าเท่าที่เพื่อนๆวัดสะโพกของเพื่อนๆได้นะ อันที่เมย์วัดมันเป็นมาตรฐานทั่วไปนะ ขีดเส้นสะโพกบนกับเส้นสะโพกล่างเลยค่ะ เพื่อนวัดสะโพกล่างได้เท่าไหร่นะคะ แบ่งครึ่งเป็นสะโพกบนนะ เรียบร้อย จากนั้นนะเราวัดจากเอวค่ะ ลงมาเป็นความยาวของกระโปรง ตัวนี้เราทำเป็นกระโปรงรูดเนาะ เผื่อความยาวไว้นิดนึงนะคะ ให้เรารูดได้นะ ให้เรารูดแล้วแบบมันยังไม่สั้นเกินไป ตรงนี้เมย์ทำที่ 50 เซนค่ะ วัดเอวลงมานะ 50 เซน ขีดเส้นความยาวของกระโปรงที่เราชอบค่ะ ใครรู้สึกว่า 50 เซนยาวไปก็ปรับได้นะเพื่อนๆ เราได้ความยาวกระโปรงเรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่ขอหมุนกระดาษนะคะ มันจะอยู่แนวขวางแบบนี้แล้วนะ สะโพกล่างนะคะ เมย์ได้ 90 เซน เมย์บวกหลวมที่ 2 เซนนะ เอา 92 มาหาร 2 ได้ 46 วัดจากกลางหน้ามาซ้ายมือค่ะ ให้ได้ 46 เซน อันนี้ตรงสะโพกล่างนะเพื่อนๆ 46 เซนนะคะ จากกลางหน้าวัดมา 46 เซน ขีดจุด 46 เซนเนี่ยยาวเลยนะคะ จากความยาวกระโปรงจนถึงเอวเลยนะคะ เป็นเส้นกลางหลังนะเส้นเนี้ย เราได้เส้นกลางหลังเรียบร้อยแล้วนะคะ เราหาเส้นตะเข็บข้างกันค่ะ เอา 46 เมื่อสักครู่ค่ะ มาหาร 2 เมได้ 23 เซน มาร์กตำแหน่ง 23 ไว้ ชิ้นหลังเราต้องการใหญ่กว่าชิ้นหน้าครึ่งเซนนะ งั้นชิ้นหลังเราวัดที่ 23.5 ติ๊ก 23.5 ไว้นะคะ จะเป็นตะเข็บข้างที่เราจะใช้ ขีดเส้นตั้งฉากเลยค่ะ 23.5 จาก เอวยาวถึงความยาวเลยนะคะ ได้หน้าตาแบบนี้แล้วนะคะ เส้นนี้เป็นตะเข็บข้าง เรามาหาเอวค่ะ เอวของเมย์ได้ 71 เซน เมย์เอามาหาร 2 ได้ 35.5 จากนั้นเมย์เอา 46 เซนนะคะ ที่เราหารได้ตรงเส้นสะโพกนะ มาลบกับครึ่งของเอวค่ะ 46 ลบ 35.5 เมย์ได้ 10.5 นะคะ เรามาหาเกล็ดค่ะ อันนี้ตารางเกล็ดนะคะ เพื่อนๆของเมย์ใช้ที่ 10.5 นะ เกล็ด 10.5 ค่ะ วัดเข้ามาก่อนนะคะ เท่ากับ ครึ่งอกห่างของเมย์ก็ 8 เซน ตรงนี้นะวัดเข้ามา 8 เซนค่ะ ขีดเส้นตรงมาก่อน 1 เส้นค่ะ เส้นตั้งฉากนะ จากกลางหลังก็วัดเข้ามาเท่ากันค่ะ 8 เซน ขีดตั้งฉากลงมาค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะใช้ ความกว้างของเกล็ดตามตารางที่เมย์ให้นะคะ เกล็ดอันนี้ของเมย์กว้าง 2 เซน เกล็ดหน้านะ กว้าง 2 เซนค่ะ เมย์ก็วัดออกข้างละ 1 เซน ความยาวของเกล็ดค่ะจากสะโพกบนลงมา 2 เซน ขีดเกล็ดกับโปรงชิ้นหน้าค่ะ ได้แบบนี้นะ ตะเข็บข้างของเมย์นะคะ ในตารางบอกว่าข้างละ 2 เซน เมย์วัดจากตะเข็บข้างเข้ามาที่ชิ้นหน้า 2 เซน วัดจากตะเข็บข้างเข้ามาที่ชิ้นหลังนะ 2 เซนค่ะ มาดูเกล็ดของชิ้นหลังค่ะ เกล็ดที่1นะ อันนี้เกล็ดที่1ค่ะ ของเมย์มันตกอยู่ที่ 2.5 เซน วัดออกข้างละ1เซน 1.25 ค่ะ ความยาวเกล็ดนะคะ เมย์วัดจากสะโพกบนนะลงมา4เซนค่ะ สะโพกบนลงมา4เซนเป็นความยาวเกล็ด ขีดเกล็ดเลยค่ะ เกล็ดที่2นะคะ วัดจากเกล็ดแรกออกไปประมาณ 5-6 เซนค่ะ อันนี้ก็ดูความ balance กับตะเข็บข้างนะคะ เมวัดออกมา 5 เซนนะคะ ตรงนี้ แล้วก็ทำเกล็ดกว้างที่ 2 เซนตามตารางค่ะ ขีดความยาวของเกล็ดนะคะลงมาค่ะ เส้นนี้นะเมวัดจากสะโพกบนนะคะ ลงมา 2 เซน ความยาวของตัวเกล็ดนะ ติ๊กไว้ค่ะ 2 เซน ขีดเกล็ดค่ะ เกล็ดนี้กว้าง 2 เซนนะ วัดออกข้างละ 1 เซน ตอนนี้เกล็ดหน้าเกล็ดหลังเราเรียบร้อยแล้วค่ะ มาดูตรงตะเข็บข้างนะคะ ตะเข็บข้างเมย์ mark ไว้แล้วนะ เมย์ก็เอาไม้บรรทัดโค้งสะโพกค่ะ มาโค้งแบบนี้นะ ตามจุดที่เรา mark ไว้เลยนะเพื่อนๆ นี่นะคะ เราโค้งตะเข็บข้างชิ้นหน้าชิ้นหลังเรียบร้อยค่ะ กระโปรงเราได้หน้าตาแบบนี้นะคะเพื่อนๆ ตอนนี้เมย์ขอปิดเกล็ดเอวก่อนนะ เพื่อแต่งเส้นเอวนิดหน่อยค่ะ พับกระดาษนะคะ แล้วก็ปิด แปะสกอตเทปไว้ชั่วคราวก่อนค่ะ จากนั้นก็แต่งเส้นนิดนึงนะคะ จากกลางหน้าค่ะจะ drop ลงมาประมาณครึ่งเซนนะคะเพื่อนๆ ตัดแต่งเส้นเอวใหม่ค่ะ แกะเกล็ดออกมานะคะ แบบนี้ ชิ้นหลังค่ะ แล้วก็พับเกล็ดนะคะ ชิ้นหลังเมย์มี2เกล็ดนะ เมย์ก็พับ2เกล็ดจำนวนเกล็ดเนี่ยของเพื่อนแต่ละคนนะคะ ดูจากตารางที่เมย์ให้ไว้นะคะ อาจารย์เพชรคำนวณเกล็ดไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ใช้ตารางได้เลย บางคนจะมีเกล็ดหน้า2เกล็ดหลัง2แต่ของเมย์เกล็ดหน้าเมย์มี1นะ เกล็ดหลังเมย์มี2 เกล็ดหลังไม่มีสองเมย์ก็ปิดทั้งสองเกล็ดเลยค่ะ จากนั้นก็แต่งเส้นเอวใหม่นะ เมย์ก็จะปรับจาก กลางหลังนะคะ ลงไปประมาณครึ่งเซนเนี่ยค่ะเพื่อนๆ ตัดออกให้เรียบร้อยค่ะ แล้วก็เปิดเกล็ดให้เรียบร้อยนะคะ เมย์ก็จะตัดแยกที่ตะเข็บข้างของตัวกระโปรงเลยค่ะ ความยาวเมย์รู้สึก50 เซนมันน้อยไปนะเพื่อนๆเมย์ก็เลยเพิ่มอีก10 เซนไป60 เซนนะคะ จากนั้นเราตัดแยกที่ตะเข็บข้างให้เรียบร้อย เมย์ปิดเกล็ดอีกรอบนึงนะคะ เพื่อที่จะทำ สาบของเอวนะ สาบเอวกระโปรงนะคะเพื่อนๆ ความกว้างของตัวสาบเมย์จะทำกว้างถึงสะโพกบนนะคะ เมย์กลัดเข็มหมุดไว้แบบนี้ แล้วก็เอากระดาษมารองค่ะ เมย์เอาเข็มหมุดล็อกไว้นะคะ ป้องกันเคลื่อนเนาะ และเมย์ก็กลิ้งตามเส้นสะโพกบนนะคะเพื่อนๆ ใช้ลูกกลิ้งนะกลิ้ง เส้นกลางหน้า เส้นเอว แล้วก็ตะเข็บข้างค่ะ จากนั้นเราก็ถอนเข็มหมุดออกค่ะ อันนี้นะเมย์ก็จะไปขีดดินสอให้ชัดขึ้นนะคะ ก็จะเป็นสาบกระโปรงของชิ้นหน้าค่ะ ชิ้นหลังเราทำเหมือนกันเลยนะคะ ปิดเกล็ดกระโปรงให้เรียบร้อยนะคะ กลัดเข็มหมุดไว้ ก็กลิ้งลงบนกระดาษอีกชิ้นหนึ่งค่ะ กลิ้งเส้นสะโพกบน ตะเข็บข้าง เอว แล้วก็กลางหลังค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ ได้แบบนี้นะ ก็ตัดแพทเทิร์นออกมาเลยค่ะ แพทเทิร์นของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ คลิปนี้เฉพาะแพทเทิร์นนะคะ คลิปหน้าจะเป็นการตัดเย็บค่ะ
แพทเทิร์นกระโปรงรูดด้านข้างของเมย์ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบกระโปรงตัวนี้นะ ก็ไปชมวิธีการตัดเย็บในคลิปหน้าได้เลยค่ะ ใครที่ดูวิธีการทำแพทเทิร์นแล้วไม่เข้าใจตรงไหนสงสัยยังไงก็คอมเมนต์ใต้คลิปเมย์ได้นะคะ หรือว่าส่งข้อความหาเมย์ทาง Facebook Fanpage May's World นะคะสำหรับคลิปนี้เมย์ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ